ห้องทำงานของพี่เองจ้ะน้องอีมจ๋าไง
โอ้พี่ตุ้มครับพี่สุดยอดมากเลยอะห้องทำงานของพี่ทำไมมันแบบใหญ่โตมโหฬารเลยขนาดเนี้ยครับพี่
อ๋อพี่นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะคะน้อง ปกติแล้วเนี่ยสั่งกะเพราไก่ก็ต้องใส่ไข่ดาวเลยนะคะคุณน้องคะ
ทำไมอะครับพี่
อ่ะพี่เป็นคนพิเศษไงล่ะคะ
แล้วมันต้องทำไงบ้างอะครับพี่
จริงๆแล้วนะคะอีมพี่เนี่ยไม่บอกใครง่ายๆหรอกค่ะแต่นี่เห็นว่าเป็นน้องอีมน้องรักของพี่บอกเอาบุญแล้วกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราผ่านขั้นตอนของตัวแทนมืออาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมาสู่หลักสูตรการอบรมของพี่นี่แหละค่ะในระดับของผู้บริหารตัวแทนนะคะนั่นก็คือหลักสูตรของพี่ เอ๊ะอย่ามาแตะนะเดี๋ยวตกมันจะไม่คุ้มค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่านะคะน้องอีม มาต่อกันเลยนะคะน้องอีมค่ะหลักสูตรแรกของผู้บริหารค่ะอีมคือ พี เอ็ม ซี หรือ Professional Manager Course นั่นเองค่ะเรียกว่าเป็นหลักสูตรขั้นต้นสำหรับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในฝ่ายต่างๆของบริษัทค่ะทั้งนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะอีม
ครับพี่
เพื่อมอบความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของเรานั่นเองค่ะอีมค่ะหลักสูตรต่อไปเลยค่ะอีมค่ะ พี พี เอ็ม Professional Pattern of Management ค่ะเรียกว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรสุดคูลเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าอีมสามารถสร้างผลผลิตแล้วก็กำไรได้มากเท่าที่อีมต้องการเลยค่ะอีมหลักสูตรนี้นะคะได้รับการรับรองจาก Allianz Achiever Academy ของ Allianz Asia Pacific เลยล่ะค่ะอีม
พี่ตุ้มครับพี่แล้วหลักสูตรที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี้ยมันดียังไงอะครับพี่
เก่งมากๆเลยค่ะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยพี่ตุ้มจะยกตัวอย่างให้น้องอีมดูนะคะก็คือถ้าสมมติว่าเรามีปืนคนละกระบอก
ครับพี่
พี่ยิงไปสามเข้าสอง อีมยิงไปแปดเข้าสามคำถามคืออันไหนมันจะดีกว่ากันคะอีม
อืมก็ต้องเป็นของพี่นะครับพี่เพราะหนึ่ง
อืม
แม่นกว่า
อ่า
แถมยังใช้กระสุนน้อยกว่าด้วย
อ่า ถูกต้องเลยค่ะอีมค่ะพี่มีรางวัลจะให้ค่ะถูกต้องค่ะนี่เลยค่ะมันก็เหมือนกับการทำงานของเรานี่แหละค่ะอีมถ้าเรามีทีมงานและมีความพร้อมเราก็จะมีโอกาสในการที่จะได้งานสูงกว่าถูกต้องไหมคะ
ครับพี่สุดยอดมาก ถูกต้องเลยครับพี่
อืมอีกอันนึงนะคะอีมหลักสูตร อี จี Emergenetic ค่ะคอร์สนี้เรียกว่าเป็นศาสตร์แห่งความสำเร็จเราต้องการการทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะคอร์สนี้เนี่ยแหละค่ะจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจประกันชีวิตแบบเราๆนี่แหละค่ะไม่ทราบว่าอีมเนี่ยมีอะไรจะถามพี่อีกไหมคะ
มีครับ ตุ้มครับ
อ๋อ
ตุ้มมาทำอะไรในห้องผมครับเนี่ย
อ๋อ อุ๊ยตายแล้วสวัสดีค่ะพี่เป้งค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
พี่ตุ้มครับพี่
ค่ะ
แล้วพี่คนนี้เขาเป็นใครอะครับพี่
เออ เออเขา
ชื่อพี่เป้งครับ พี่เป็นผู้บริหารนะเป็นเจ้าของห้องนี้นี่แหละ พี่ตุ้มนะครับเขาเป็นตัวแทนมืออาชีพ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยตุ้มขึ้นผู้บริหาร ทำผลงานได้เขาก็จะมีห้องแบบที่พี่มีนี่แหละ
คือว่าซ้อมไว้ก่อนนะคะน้องอีมพอเป็นผู้บริหารปุ๊บก็จะได้ขยับเข้ามานั่งในห้องนี้ได้เลยอะค่ะ
อ๋อ น้องเนียนเล
ค่ะ
ย